สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เป็น วันที่ หมอกตกค่ะทุกคน หมอกตก ตกหนักมากเลย ตกทุกวันแหละ แต่วันนี้ปูนาตื่นเช้า เพราะว่าวันนี้จะไปทำบุญที่วัดนะคะ แล้วก็จะมาเก็บผัก หมอกตกเยอะจริงๆนะคะ ทุกวันเลยหมอกตกนะคะ เปียกเหมือนฝนตกเลยอะ ดูตะข่าย นี่ดูตะข่ายเห็นไหมคะ อืมเปียกไปเต็มไปหมดเลยนะคะ ปูนาต้องใส่หมวกนะคะ ปูนาต้องใส่หมวกนะคะ เพราะว่า น้ำหมอกเยอะมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ เก็บผักแล้วก็ จะเอาไปลวก ไปทำบุญกันนะคะทุกคน ผักก็ไม่ค่อยงามนะคะ ปีนี้เพราะว่า ไม่ค่อยหนาว อากาศไม่ค่อยหนาวเนี่ย เวลาผักขึ้นมาก็จะแกร็นแบบนี้นะคะ เลยดูแบบ เป็นผักที่แบบว่าไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ร้อนแทบทุกวัน อุ้ยทุกคนดูหมอกตก ขนาดปูนาใส่หมวกนะคะ เหมือนแบบ เหมือนฝนโยดฝนย้อยเลยดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่หมวกนะคะ อุ้ยทุกคนเสียดาย เสียดายผัก ขนาดปูนาใส่ปุ๋ยใส่ไอ้ ไอ้ดินนะคะ ทุกคน ก็ยังแบบ ยังแกร่นอยู่เลยนะคะ มา มาเก็บกัน ตะไคร้ก็กำลังงาม เก็บผักน้ำด้วยกันนะทุกคน ปกติหน้านี้นะคะ ผักนี่จะงาม เพราะว่าอากาศเขาจะเย็น ปีนี้ร้อนตับแลบนะคะ หนาวมาได้สองคืน สองวันหาย ผักสลบไปแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผักแกร่นนะคะ โอ้ย หมอกตก เหมือนฝนเลยอ่ะ ผักอันเนี้ยปูนาปลูกปีที่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เมล็ดเขาก็ร่วง เขาก็จะขึ้นมาอีก เขาขึ้นมาโดยเองธรรมชาตินะคะ ผักกาดหิน ส่วนมากปูนาไม่ค่อยปลูกผักฝรั่ง ส่วนมากจะปลูกผักแบบ ไทยๆเรากิน มีมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวไปใส่ส้มตำ ปกติจะไม่ค่อยปลูกมะเขือเทศหน้านี้ ปกติจะปลูกหน้าสปริง ปีนี้เลยลองปลูกดู เออ ได้ผลอยู่นะทุกคน อันนี้ผักชี ผักชีลาว มา มาเก็บฝั่งนี้ดีกว่า อุ้ย เสียงหวอรถเหมือนอยู่ในนิวยอร์กเลย เสียงหวอทุกห้านาที เสียงดังแต่เช้าเลย เสียงหวอเนี่ย เหมือน อยู่นิวยอร์ก เวลาไปเยี่ยม ญาติของสามีที่นิวยอร์ก ตื่นขึ้นมาไม่ใช่ตั้งตื่นยังตีตั้งแต่ตอนเช้า ทั้งวันทั้งคืน เสียงรถหวอพยาบาล อุบัติเหตุเยอะมาก อุ้ยนี่อันนี้ อันนี้กรอบนะคะทุกคน อันนี้กรอบแล้วก็อ่อน แต่ตรงมุมนู้นน่าจะ มันน่าจะอยู่ในร่มก็เลย ไม่ค่อย นี่ทุกคนเห็นไหม เขากำลังขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย อันนี้คือกระถินที่กระรอกกินนะคะทุกคน กินได้กินดีกระรอกเนี่ย พุทราปูนาเหลือไม่กี่ลูก กระรอกกิน เออ อันนี้ก็งามอยู่ทุกคน นี่ก็งามอยู่ ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะคะผักเนี่ย ปลูกทิ้งไว้ทุกคนแล้วก็ปล่อยเขาเป็นเมล็ด เป็นเมล็ดแล้วก็เขาก็จะร่วง พอถึงหน้านี้เขาก็จะเริ่มแตกออกมาใหม่ อืม เป็นการปลูกวนเวียนพืช โดยที่เราไม่ต้อง มาปลูกเองนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเป็นดอก แล้วก็ พอเป็นดอกเสร็จเราก็ไม่ต้องเก็บนะคะ ให้เขาแห้งแล้วก็ก็ร่วงลงมา ปลูกเยอะๆอย่างนี้ก็กินไม่ทันทุกคน ต้องไปแจกเพื่อนแจกฝูง เวลาไปวัดที่อย่างนี้ก็จะเก็บไปแจกเพื่อนๆนะคะ เออเกือบลืมใบโหระพาไปละเห็นไหม พี่เขาสั่งเอาใบโหระพา เกือบไหมล่ะ เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าลองปลูกผักฝรั่งดู ปีนี้ว่าจะเอามาปลูกแล้ว ผักมันขึ้นเยอะก็เลยไม่มีที่ก็เลยไม่ได้ปลูก ปีหน้าลองเอามาหว่านแถวเนี้ย ทุกคนผักฝรั่ง พวกผักเคลผักอะไร ผักสลัดอะไรพวกเนี้ย ไม่ไหวเพี้ยลงทุกคนเพี้ยเยอะจริงๆ เพี้ยเต็มเราทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เดี๋ยวค่อยมาเก็บโหระพา เก็บผักพวกนี้ไปลวกก่อน มาทุกคน จะพาทุกคนมาดู อุ้ยอันนี้ดูสิผักขึ้นเต็มเลยทุกคนเนี่ย ขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย ไม่เป็นไรอันนี้เราจะปล่อยเขาขึ้นก่อน อ่อนๆ ได้กินอีกนานเลยนะทุกคนเนี่ย เพราะรุ่นรุ่นที่เขาเกิดก่อนเขาก็เริ่มอันนั้นแล้วเริ่มโรยลานะคะ รุ่นใหม่ก็กำลังจะแตกออกมา อืม นี่จะให้ดูนี่ พุทราเหลืออยู่แค่นี้นะคะทุกคนนี่ เหลืออยู่แค่นี้ พุทราต้นนี้ดกมาก แต่ก็ลอกกิน ปูนาล้างที่เขามานั่งกินอยู่ตรงนี้ปูนาล้างทิ้งไปนะ นี่ไม่มีอะไรทุกคนข้างบนเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงนี้เขาเขาแขวนลงมาไม่ได้มันเขาก็เลยเหลือให้เราไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ แต่อย่าพึ่งเพราะว่ามันยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าปูนา ไปอ่านดูไอ้ใน YouTube มีคนแนะนำว่าให้ ไปซื้อ ลูกเหม็นมาใส่ขวดแขวนเพราะกระรอกเขาจะไม่ชอบกิน ดูทุกคนหน่อยผักกำลังแตกขึ้นเต็มเลยเนี่ย ปีที่แล้วหว่านไว้ตรงเนี้ย ปีนี้เขากำลังแตกออกมาเต็มเลยเห็นไหมคะ ต้นใหม่กำลังขึ้น อุ้ยผักอันนี้งามเชียว ผักมะระกำลังแตกออกมาอีกโดนเพี้ยกิน มาค่ะมาเก็บมุมนี้ มุมนี้ปูนาเพิ่งเก็บไปเมื่อ เมื่อวันสองวันนี้เองแตกขึ้นมาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องเก็บเพราะเพราะว่าเดี๋ยวคุณสามีจะตัดหญ้าถ้าไม่ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวคุณสามีตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ตัดต้นไม้เราทิ้งด้วยนะไม่ใช่ตัดหญ้าแล้วตัดแต่หญ้านะทุกคน เวลาเขาตัดเนี่ยเขาไม่รู้หรอก เราบอกแล้วเขาก็ลืม ปกติจะจ้างเขาตัด เวลาเราไม่อยู่ บ้านเขาก็ตัดมายอมมาเยี่ยม ไม่สมราคาทุกคนเอ้ย หาคนทำงานดีๆยาก จ้างแม่บ้านทำความสะอาดก็เหมือนกัน ทำงานไม่ไม่ได้เรื่องเลย ค่อยระเบิดคำสิเว้า จ้างแม่บ้าน ทำความสะอาดแม่บ้านก็ ทำแบบ ลวกๆสุดท้ายปูนาก็ต้องไล่ออก ตอนนี้ก็เลยต้องไปทำเอง เดี๋ยวจะเก็บยอดอ่อนไปด้วยเพราะว่า พี่บางคนเขาก็ชอบกินผักสดนะคะ บางคนก็ชอบกินผักลวก กินกับส้มตำอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือผักกาดตีนหมีนะทุกคน ไม่ใช่ตีนไม่ใช่ตีนเหมียวไม่ใช่ตีนอย่างอื่นนะผักกาดตีนหมีนะคะ ในวันนี้ปูนากลับมาจากวัดจะเอามาเอา ปุ๋ยใส่ต้นมะม่วง ปูนาจะเก็บผักออกไปก่อนเผื่อ มันเข้าตุย อืม วันนี้รถขยะทุกคน ยังไม่ได้ผัดหมี่เลยนะทุกคนเนี่ย ยังมาลาลาเก็บผักอยู่เลยโอ้ยมะเขือนะคะขนาดต้นมะยองมะแยงเนี่ยลูกยังเต็มอยู่เลยนะเนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหมผักกำลังขึ้นเนี่ย มีทั้งไอ้ผักชีป้อมผักชีลาวกำลังขึ้นน่ะ ขี้เหล็กก็ยังไม่ได้เก็บค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เขาเริ่มจะแก่แล้วนะขี้เหล็ก มัวแต่ลาล้าลาล้าไปโน่นไปนี่ มาได้ผักแล้วแล้วเราจะมาเก็บ จะไปเก็บไอ้ใบโหระพาหน่อยพี่เขาบอกว่าเขาจะทำ จิ้มจุ่มวันนี้เขาจะทำฮอตพอตทุกคน บอกว่าเดี๋ยวให้เก็บใบโหระพาไปใส่ ไอ้จิ้มจุ่ม โอเคได้ผักแล้ว อันนี้เราจะไปกินกับน้ำพริกนะคะ ว่าพี่ต่อยเขาจะทำน้ำพริกไปนี่ได้ผักแล้วนะคะ มาเราจะมาเก็บใบโหระพาต่อ ตะกร้าเขาอยู่ใส่นู้ นี่ตะกร้า เดี๋ยวจะเก็บใบอันนี้ไปใส่ผัดหมี่ด้วย โอ้ยต้นอันนี้ครอบคลุม ใบกุ้ยช่ายค่อย ใบกุ้ยช่ายเลยตุยเลยเนี่ย ใบกุ้ยช่ายงามๆอ่ะ เดี๋ยวมาเก็บเอาใบ นี่ยอดอันเนี้ยไปกินกับน้ำพริก พี่ต่อยเขานำทำน้ำพริกปลาทูไป อุ้ยเขากำลังแตกยอดค่ะทุกคน นี่ก็เกิดเองนะไม่ได้ปลูกนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเม็ดเขาร่วงขึ้นมาเขาก็ ขึ้นมาเต็ม แล้วก็โดนเพี้ยกินไป เพี้ยกินเสร็จก็แตกขึ้นมาใหม่ เพราะเราจะไม่ฉีดยานะคะ ปล่อยเขาแบบกินกินให้เขาเบื่อแล้วเขาก็ ไปเองแหละ พึ่งพากันแบบธรรมชาติทุกคน เอามีดมานะแต่อยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างล่างนู่นอยู่ข้างล่างไอ้ตะกร้านู่น เก็บเอายอดนะคะ นี่มีดเราก็มีนะทุกคนแต่ว่า มา มาเก็บกัน มาลองใส่ถุงมือดูสิ เด็ดยอดให้เขาแตกออกมาใหม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย จะอากาศจะหนาวกลับมาอีกนะคะ เจอหนาวก็อาจจะตุยก็ได้นะ อ่อนๆ เดี๋ยวมาเก็บใบโหระพาแป๊บหนึ่ง โอ้หมอก หมอกหมอกเยอะจริงๆ จะมาเก็บใบโหระพามุมนี้ รู้สึกว่าจะเห็นใบโหระพาอยู่ อันนี้อ่อนๆนะคะ โหระพาใบอ่อนๆตรงนี้ นี่ก็กำลังแตกออกมา นี่ได้ผักแล้วค่ะทุกคนมา ได้เวลาไปทำอาหารกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่วัดค่ะ อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ